ใจหายฮะเพราะว่าเอาตรงๆตั้งแต่อ๋อมป่วยมาก็คุยกับอ๋อมมาตลอดแต่อยู่ดีๆก็ไม่ได้ติดต่อกันสัก2 เดือนมั้งยังคิดว่าอ๋อมดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเห็นสภาพเห็นเขาไปเที่ยวกับเพื่อนๆเขาได้แล้วเนาะเขาไปเจอกีตาร์เขาไปเจอเพื่อนๆยังคิดว่ายังบอกว่าอ๋อมหายแล้วไม่เห็นทักทายกันมาบ้างเลยอะไรเงี้ย
ตบ จบ สวย ในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
ไม่ต้องคุยกันตลอดนะคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้อ๋อมยังบอกมดเดี๋ยวอ๋อมออกไปแล้วเดี๋ยวอ๋อมไปออกแฉนะอะไรเงี้ยนึกออกป่ะก็ยังบอก ก็ยังคุยกันอยู่เลยแต่ว่าวันที่รู้ก็ พูดอะไรไม่ถูกยังงงนะมันงงเพราะว่าทุกอย่างมันเร็วมากนะฮะเขาบอกว่าอ๋อมไปโรงพยาบาลแค่แป๊บเดียวก็เสียชีวิตอะไรเงี้ยเพราะว่าอ๋อมเป็นคนให้แม่เรียกรถพยาบาลด้วยซ้ำไปไม่ได้เจอกันมาเป็นปีแล้วแต่คุยกันทั้งวันน่ะคือก็ยังบอกคนอย่างแกไม่ตายง่ายๆหรอกแกต้องอยู่กัดกับฉันอีกนานอะไรอย่างเงี้ยเขาหายไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเอง ก็เมื่อกี้ยังแอบถามคุณแม่ว่ามดดำนึกว่าเขาดีขึ้นอะไรเงี้ยนึกว่าอ๋อมดีขึ้นเพราะว่า เหมือนคนคุยกันทุกวันน่ะ คุยกันทุกวันไม่คุยแต่ส่วนใหญ่คุยโดยตรงไม่คุยโดยตรงก็สมมติหายไปแป๊บนึงก็ถามหายไปไหนอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะก็คือเหมือน เราเหมือนให้กำลังใจอะไรได้ก็ให้กำลังใจนะตอนนั้นคิดว่าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวคงกลับมาทำงานแล้วเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่คุยกันมาเขาจะพูดถึงว่าพี่เดี๋ยวผมหายแล้วว่าพี่อย่าไปบอกใครนะว่าผมเป็นอะไรคือเขา ไม่อยากให้ใครรู้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาหายไปแล้วเดี๋ยวคนจะไม่ค่อยกล้าจ้างงานเขาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกโอ๊ยแกรักษาตัวให้หายก่อนเถอะวินาทีนี้อะไรเงี้ยก็ได้แต่คุยกันอยู่อย่างนี้ แล้วก็เขาก็จะคอยเหมือนอัปเดตอาการอ่ะพี่มดวันนี้ผมมีคีโมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นจนคิดว่าหายแล้วด้วยซ้ำไปเขาบอกกับทุกคนนะฮะว่าเขาแบบว่าไม่ต้องไปคีโมแล้วนะอะไรเงี้ยไอ้ด้วยความที่เขาบอกเขาไม่ต้องไปคีโมเราคิดว่าเขาหายแล้วเพราะว่าอ๋อมเป็นคนที่แข็งแรงมากแล้วก็ ไม่เคยอ่อนแอให้ใครเห็นนะคือแม้กับทั้งกับตัวเราเองเราคุยกับเขาทางไลน์อ่ะเจ็บป่ะไม่เจ็บพี่มดอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ไม่ ถ้าพูดไปพูดมาก็จริงนะว่า2 ปีเนาะเขาก็ไม่เคยบอกว่าเจ็บ เขาก็ไม่เคยบอกว่าเขาไม่สู้อ่ะเขาก็สู้มาตลอดอะไรเงี้ยมดดำอาจจะเจออ๋อมตั้งแต่อ๋อมก่อนเข้าวงการบันเทิงก่อนที่อ๋อมจะไปอยู่โพลิพลัสตั้งแต่เจอกับอ๋อมใหม่ๆตั้งแต่อ๋อมใหม่ๆ ยังจำได้ว่าแบบว่า ลูกน้องมดดำอ่ะเป็นคนเอาอ๋อมไปขาย 50,000 บาทให้ไปขายสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ อาจจะเจอกันตั้งแต่ตอนนู้นอ่ะ ยาวนานมากนะฮะ ก็จำกันมาตลอดถ้าวันนั้นแบบว่าอย่างโซบีอยู่มดดำวันที่อ๋อมไปเงี้ยก็จะรู้ว่าแบบปกติ ไม่ค่อยเสียน้ำตาให้ แบบว่าจริงๆนะแต่แบบว่ากับอ๋อมนี่คือหนึ่ง ช็อกมากกว่าแต่เราก็รู้มาตลอดว่าเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยเขาป่วยคือรู้มาตลอดแต่ก็ ไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาถึงเร็วใช้คำว่าเร็วดีกว่าก็บอกหลับให้สบายไม่ต้องเจ็บแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ เขาผ่าตัดมาเขาก็เจ็บเจ็บเจ็บแต่ไม่เคยบอกเราจริงๆทำไมเราน่าจะเอะใจตั้งแต่2 เดือนอยู่ดีคนเคยคุยกันแล้วหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเออว่ะทำไมเราไม่เอะใจว่าคนเคยคุยกันแล้วแบบอยู่ดีหายไปแบบว่า หายไปช่วงหนึ่งเลยอย่างเงี้ย เขายังไปบอกกับโทรศัพท์ไปคุยกับโปรดิวเซอร์คชาภาอยู่เลยว่า อย่าไปบอกพี่มดนะว่าอะไรว่าเขาไม่ต้องยิงคีโมแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเรา ก็เพิ่งมารู้อะไรเหมือนแบบตอนหนังตอนจบอะแล้วมันเพิ่งมาเฉลยอะไรหลายๆอย่างก็ยิ่ง อึ้งยิ่งมีเหตุการณ์อะไรที่อึ้งไปอีกเยอะอะ